สวัสดีครับพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนทุกช่องทางตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งหัดขับมอไซค์น้อยครับ
อ๋อ
งานปะ
ฮะ
งานปะ
ว่ามันเครื่องตัดหญ้าเสียงเครื่องก็ได้
เก็บป้าเลย ได้กี่กับกี่ลูก พวกกี่เดี๋ยวไปทั้งวันได้อยู่ ได้
ใช่ไปพ่อเอกไง
เอากล่องมาเองครับ
ลมพัดแรงครับ พัดโทรศัพท์นำมือสั่นเบิดแล้วครับ ม่วนคักขับรถ
พ่อพาไปให้ พ่อพาไปให้
ฮะ
พ่อพาไปให้พ่อพา
เอาไปก่อน ไม่หน่อยสิกี้
รับก่อน
เจ้าหัวเอว
รับก่อน
ฮะ
คือว่าฮักหรอ
อย่าพาใส่หมวกกันน็อกกัน
คือว่าฮักหรอ เอาอยากดูพี่ละบาด ไปหมวกไปหมวกเออ มั่นใจวะ ลากันเดี๋ยวเต็มตัวลากัน เอา ย่างว่าเปียไม่ได้ โอ้ว่าทางออกลาเว้ย ย่างลูกทำงานนะ
ไปพี่พี่เลยเนี่ย
ยึดพุดเสียงเลย ถือใจแม่เพื่อนไร
ว่าสิเรียกรถจังได๋ล่ะบัดนี้
อุ้มมาเลยอุ้มกลับ ถือใจหลาย
อย่างเมื่อย
ถือใจกี่เลย
ญาติลูกขี่ติ <laughs> อยากลองอยากลองเพิ่นว่า
มันบิดบ่ออก
<laughs> หลบแล้วหลบแล้วหลบแล้วพ่อลุงหลบแล้ว <laughs> โอ้ย
นำบ่ทันเลย
กินขาดเพิ่นว่า
คุยไงขี่รถแห้งเนี่ย
<laughs>
โอ้ย น้ำหนักไม่ใช่อุปสรรค น้ำหนักก็แม่นอุปสรรค
เครื่องแรงเครื่องแรง
ว่าว่าขั้นหน่อยคนก็บอกไงหนึ่ง
แม่โตก็สุดยอด ลบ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 
เอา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 
มันเบียกอยู่มาเลย
ยังไม่ทิ้งอยู่
ลบไปอีกลบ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 
โอ้ยมวน
มันเร็วกันเลยรถไฟฟ้าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คส่งล่างก่อนอยู่คือเก่าวะ
มาแล้วซ่อนท้ายบ้าง
เออส่งล่างสุดยอดเลยอยู่คือเก่า
โอ้ยมันบ่ได้นักปานนั้น
ไม่หน่วยกี้มันเร็วเนาะ
เอา
เอาวัดไอ้หมอนั่น ไอ้หมอนั่นเรานะ
ไปแล้วขี่วะ
ถ้าถอดจังไหนล่ะ
รถรถ
กด
เหยียบเขา จับ ไป ตาเกียร์บ้างมาดิ ล็อกเกียร์เตี้ย มั่นใจปะ ขี่ไปปะ
นี่
เดี๋ยวให้รถไปก่อนรถรถไปก่อน
รถใหญ่ไปก่อนเด้อ
โอ้มันตรงไหนอ่ะ
คักแล้ว
เรียกน้ำมันหรอ เออมันมันดับแล้ว แจ้งมาเนี่ย
อ่าสิแซงรถใหญ่เพิ่นผู้ใดหั่น
ว่าแม่มันใส่เสื้อใหญ่ผมต้องใส่เสื้อตัวนั้นหน่อยหน่อย ปุ่นปุ่นนะ
จับคันเร่งวะ
เมื่ออ่านเด้อเลยโค้งเด้อ
เดี๋ยวยังกินรถเกียงอยู่
<laughs> ก็
มันต้องเอาคันน่ะมามาเก็บให้เราไปเสร็จแล้วคันใหญ่ๆอ่ะ
แม่ไปโรงเรียนเหรอ
เก่งไปบ่ คันไหน
เดี๋ยวไปยืนส่ง
หน่อยใจคันใหญ่ๆขี่คันใหญ่ๆเมื่อเขาถ่ายรูปอู้ยมันสิตาย
ไปพอด้วย มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ว้าว
ป้าเขารถ
มาแล้วมาอย่างแรงครับ <laughs> มาแห้งขนาด เออนำบ่ทัน
แม่ขี่เร็วทำเมียมันก็เนี่ย
บ่แต่มันมือนึงว่าเป็นกันรอดมาแล้วมันขี่เหรียญเลย
ฝีมือทำเมียเลย
งามงามงาม
เพิ่นตัวน้อยเพิ่นรถมันแล่นส่งไวเด้ ยังบิดบ่จำเด้นี่คิดว่า
โอ้ยบักบักเร็วเนาะ
มัน มันมันอาจสิไปไวกว่านี้จักหน่อย มาแล้วครับ มาแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ครับตำรวจ
จอดครับไม่แล้ว
<laughs> ขับมอไซค์มาเมื่อยแล้วครับ
แล้วพอไปขี่มอเตอร์ไซค์ในกด
ไปใส่
ขี่เลาะ ขี่เลาะไปข้างนอก
เจ้าหัว
<laughs> หัวกระยาเพิ่นแล้วเพิ่นจะเห็นรถน้อยเนาะ เลขเก้าเก้า มันเลขแล้วชอกมื้อนี้บ่เนาะเก้าเก้า ไปบัดนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไปแล้วพ่อลูก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผู้ใดที่เข้ามารับชมน้องอุ๋งอิ๋ง ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ฝากเป็นกำลังใจให้ แน่ ในเด้อครับ นี่น้อง ได้ของเล่นใหม่ครับมอไซค์ มอไซค์น้อยครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นซื้อมาฝากครับ เพิ่นก็เลย ลองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในทำคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ